สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันนะครับนี่สินค้าพร้อมปลอกเกรดพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผม เป็นมีดพกสั้นนะครับพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายนะครับนี่ปั๊มตาแบรนด์นะครับ มีดเล่มนี้มีแบรนด์นะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับปลอกสวยนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเลยนะครับเล่มนี้หนักเท่าไหร่น้ำหนักเบานะครับผม น้ำหนักพร้อมปลอกนะครับ192 กรัมเท่านั้นนะครับผม พกพาง่ายแน่นอนนะครับผมด้านหลังพร้อมที่พกพานะครับตัวล็อกแน่นหนานะครับแบบกระดุม นี่เป็นมีดพกสั้นทรงโรมันนะครับเหล็ก D2 นะครับผม งานแบรนด์นะครับเคยรีวิวไปแล้วแต่ด้ามดำนะครับเล่ม วันนี้ด้ามแดงนะครับไม้สวยนะครับผมไม้ชิงชันลายสวยนะครับ นี่ลวดลายจัดๆเลยนะครับแต่ละเล่มลวดลายก็จะต่างกันไปนะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้อีกรอบนะครับเล่มนี้ยาวรวม 8.8 นิ้วนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับ ใบมีดเหล็ก D2 นะครับผม เลเซอร์ตาแบนนะครับผม ปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับนี่ เห็นปลอกไหมครับ หาปากกาแป๊บนึง นี่ครับปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับเห็นปากกาเลยนะครับ เงาตาแตกแน่นอนนะครับรับประกันเลย ยาวรวม 8.8 นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก D2 ปัดเงากระจกนะครับปลายกึ่งตัดทันโตะนะครับปลายแหลมกึ่งตัดสวยงามครับใบมีดทรงสวยงาน CNC นะครับผมความยาวใบมีด 4.3 นิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก D2 ค่าความแข็งสูงปัดเงากระจกไม่เป็นสนิมนะครับเก็บรักษาง่ายนะครับผม ดูแลรักษาง่ายนะครับความยาวใบมีด 4.3 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด 0.8 นิ้วสันหนา 3.5 มิลนะครับผม คอเป็นทองเหลืองแท้นะครับสวยๆเลยครับคอกระสันท้ายทองเหลืองแท้นะครับเป็นมีดพกสั้นทรงโรมันนะครับสินค้าพร้อมปลอกสวยๆแบบนี้เลยราคาเบาๆนะครับแบ่งปันให้แฟนคลับที่ติดตามช่องผมนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะผมได้กำไรหลักสิบนะครับผมบอกเลย ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับมาดูความคมกันนะครับผม เอาตรงปลายฟันนะครับผมนี่ปลายทันโตะนะครับผม นี่ คมกริบนะครับไม่ต้องห่วงนะความคมไม่คมคืนเงินให้20 เท่าเลยนะครับ ใบมีด D2 นะครับผมไม่เป็นสนิมนะครับเก็บรักษาง่ายนะครับผม รักษาคมได้ดีนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับผมแต่อาจจะรับยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเหล็กแข็งมากนะครับผมเหล็ก D2 พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยครับปัดเงากระจกนะครับยาวรวมทั้งเล่ม 8.8 นิ้วใบมีด 4.3 นิ้วด้ามจับอีก 4.5 นิ้วนะครับ ทรงสวยมากนะครับงานเนียนกริบนะครับผม งานแบรนด์นะครับปั๊มตาแบรนด์บนใบมีดแล้วก็ตรงปลอกหนังนะครับแบรนด์ไนท์นะครับผม นี่ชื่อรุ่นนะครับผมสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไปใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าผมโทรไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับบางทีติดธุระอยู่นะครับต้องทำงานหลายอย่าง ได้ของกันทุกคนแน่นอนนะครับผมถ้าเล่นไลน์เล่นเฟซก็ทักมาทางไลน์ทางเฟซนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับผมหรือทักมาสอบถามได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษายินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมแต่บางทีอาจจะตอบช้าบ้างนะครับส่งของทุกวันนะครับบางทีส่งแล้วก็ไม่ได้แจ้งเลขพัสดุนะเพราะมันหลาย หลายช่องทางนะครับผม รอของไม่เกิน2วันได้ของแน่นอนนะครับ2วันไม่เกิน3วันนะครับรบกวนพี่ๆรอหน่อยนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผม จ่ายเงินเมื่อรับของนะครับรับประกันของสวยตกคมกริบตรงปกให้ทุกเล่มนะครับโปรดอย่าถามว่าของตรงปกไหมนะครับแมนมีดเดินป่าพูดอยู่ทุกคลิปนะครับนี่คลิปที่320แล้วนะครับผมก็ยังพูดอยู่นะครับว่ารับประกันของใหม่ตรงปกสวยคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม ปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผมนี่ไปเช็ดใบมา เงาตาแตกแน่นอนนะครับผม มาแบ่งปันให้ราคาเบาๆนะครับมีดเหล็ก D2 ราคาสูงนะครับไม่เป็นสนิมนะครับเก็บรักษาง่ายนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบเอาไปสะสมเล่มนี้แนะนำเลยนะครับผมเหล็ก D2 น่าสะสมทุกเล่มนะครับเก็บรักษาง่ายนะครับ มีช่างไทยบางเล่มเหล็กแหนบเก็บไม่ดีสนิมกินแน่นอนนะครับผม สวยแน่นอนนะครับมีดพกสั้นทรงโรมันนะครับ แจ้งชื่อ EP หรือว่าแจ้งว่ามีดพกสั้นทรงโรมันได้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาเบาๆ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าส่งด่วนเก็บเงินปลายทางได้มีดพร้อมปลอกพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็70 บาทแล้วนะครับสวยแน่นอนนะครับขนาดกำลังดีใบมีด 4.3 นิ้วใช้ป้องกันตัวได้สบายนะครับผม เงาวิ้งครับเงาวิ้งวิ้ง ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะนำมีดสวยๆราคาเบาๆหลากหลายแบบมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งต่อไปไม่ต้องแจ้งแล้วนะครับผมจด รายละเอียดลูกค้าไว้ทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ